สวัสดีครับไพลบุญนอกนะครับ วันนี้นะครับก็ จะเทรดหนึ่งไม้นะครับ ก็คือเป็นไม้สุดท้ายนะครับ จะได้ยอด ครบ สองพัน นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าเช้าอยู่นะครับ เป็นเช้าวันที่ สิบแปด นะครับ โอเคครับ ก็เริ่มจากนะครับ ตี แนวรับก่อนนะครับ ดูคู่เงินอื่นไปด้วยนะครับ ก็รอนะครับ รอเขาลงมา นี่น่าสนใจนะครับ แต่ว่า ตัวแท่ง เทียนนะครับ หรือว่าการเคลื่อนไหวเนี่ยจะ ค่อนข้าง น้อยไปนิดนึงนะครับ หรือว่าวอลลุ่มน้อยนะครับ ทำให้เราเทรดค่อนข้างลำบากนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ เทรนขาลงนะครับ แล้วก็มาชนแนวแล้วเด้งกลับนะครับ ดังนั้นจุดตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจนะครับ อาจจะมีการกลับตัวบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอสัญญาณ โอเค อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเรารอเขา ขึ้นไปแตะเส้นนะครับ นี่อันไหนจะมาก่อน ไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นไปให้ไหมนะครับ อันนี้เราก็รอเขาลงมานะครับ นิ่ง ไม่เป็นไร โอ้ ลงมาจริงๆด้วย อ่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ทันนะครับ ไม่ทันเมื่อกี้มา มาถึงแนวละ รอได้ครับ รอได้ โอเค เขาน่าจะ ลงมาอีกนะครับ เดี๋ยวเรา รออีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วนิ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะขึ้นไปไหมนะครับ โอเค ไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเรารอเล่นแบบทะลุนะครับ หรือว่าเล่นแบบ continue นะครับ นี่ก็น่าจะลงละ โอเค อันนี้ก็กดลงได้ อ่า นี่ก็น่าจะเล่นได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรารอ อืม ก็น่าจะมาเล่นนั้น โอเค ผมรอเขาขึ้นไปแตะเส้นนะครับ อืม โอเคครับ เดี๋ยวเรารอเล่นแบบ continue นะครับ คือรอเขาย้อนกลับไปนั่นเอง อันนี้น่าจะยาก นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ไม่แน่ใจจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ ค่อนข้างไกลทีเดียว แต่จากตัว RSI นะครับ เขาบอกว่าเป็น oversell แล้วนะ oversold แล้วนะครับ ก็คือขายเกินละนะครับ ต้องกลับละ ถ้าเขาจะกลับนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแนวที่น่าสนใจ ตีแนวนี้ไว้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวรอเขาปิดนะครับ ว่าเขาจะปิดบนเส้นได้ไหม <coughs> นี่ก็เป็นสัญญาณกลับตัวรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็คือแท่งนี้ไม่ไม่สามารถทะลุได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรารอถ้ามี reject เราก็จะเข้าออเดอร์ให้นะครับ โอเค เป็น rejection ค่อนข้างสูงนะครับ ช้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค หวังว่าเราจะได้สามเหรียญมานะครับ ก็คือที่กังวลก็คือแรงแรง แรงขายค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคครับ ได้ยอด สองพัน พอดีนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือ ผมสังเกตนะครับ จริงๆแนวในอดีตก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็คือเขาลงมาแล้วหยุดนะครับ หยุดแล้วก็แท่งนี้นะครับ ก็เด้งขึ้นไปนะครับ ไม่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 ทะลุต่อนะครับ ทั้งที่ เลเวลต่อไปเนี่ยคือเขาต้องลงมานี้นะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ลงมานะครับ ผมก็เลยถือโอกาสรอ rejection นะครับ ขึ้นไปนะครับ ประกอบกับตัวเส้น SMA ห้า นะครับ ค่อนข้างห่างนะครับ ก็เลยตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับ นี่ก็เป็นคอนเซปต์ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ